เมื่อถึงเวลาหนึ่งที่หูของคนเราเสื่อมสภาพ อาจจะด้วยอายุที่เพิ่มมากขึ้น หรือว่าปัญหาโรคหูที่เราเป็นอยู่นะคะทำให้เราจำเป็นต้องพึ่งพาเครื่องช่วยฟัง เพื่อที่จะช่วยยกคุณภาพชีวิตให้กลับมาใกล้เคียงกับปกติ ทีนี้ในหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าการเลือกเครื่องช่วยฟังเนี่ยเราดูยังไงว่าหูเสียเท่านี้ควรจะใช้เครื่องแบบไหน วันนี้ศูนย์การได้ยินเดียจะมาให้คำตอบกันนะคะว่าการสูญเสียการได้ยินระดับใดใช้เครื่องช่วยฟังแบบไหนได้บ้าง ประเภทของเครื่องช่วยฟังนะคะ หลักๆเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นประมาณ 3 แบบ แบบแรกเนี่ยก็คือเครื่องช่วยฟังแบบกล่อง หรือว่าเราเรียกว่า body aid หรือ pocket aid อันนี้ลักษณะมันก็จะคล้ายๆ sound box สมัยก่อน ที่ตัวรับเสียงจะเป็นกล่อง แล้วเราจะใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อหรือว่าเหน็บเอว แล้วก็จะมีสายไฟ มีลำโพงมาใส่ที่ตัวช่องหู ซึ่งเครื่องแบบนี้ปัจจุบันเนี่ยเราไม่ค่อยนิยมใช้กันแล้ว เพราะว่ามีปัญหาในเรื่องของการใช้งานที่ไม่ค่อยสะดวก แล้วก็ เรื่องของคุณภาพเสียงความเป็นธรรมชาติในการรับเสียง เรื่องทิศทางเนี่ยก็จะไม่ได้เป็นธรรมชาตินะคะ ถัดมาแบบที่ 2 ก็คือเครื่องช่วยฟังแบบทัดหลังใบหู หรือที่เราเรียกว่า BTE ซึ่งย่อมาจากคำว่า behind the ear นะคะ ตัวเครื่องเนี่ยจะมีตัวรับสัญญาณเสียงอยู่ที่ด้านหลังใบหูนะคะ จะมีขนาดหลายแบบขึ้นอยู่กับกำลังขยายตัว power ของเครื่อง คือยิ่งเสียงดังตัวเครื่องก็อาจจะใหญ่มากขึ้น ทีนี้ในปัจจุบันนี้ค่ะ เรามีเทคโนโลยีด้วยการนำตัว receiver หรือตัวลำโพงอะค่ะของเครื่อง BTE เนี่ยเอามาไว้ด้านนอกทำให้ขนาดเครื่องเนี่ยตัวเล็กลง พอเครื่องตัวเล็กลงเนี่ยเราก็จะเรียกมันว่าเครื่องช่วยฟังแบบ RIC หรือ Receiver in the Canal คือตัว receiver จะมาอยู่ภายในช่องหูแทนทำให้ลักษณะของตัวเครื่องเนี่ยสวยงามแล้วก็มีขนาดเล็กลงค่ะ ส่วนแบบที่ 3 คือเครื่องช่วยฟังในช่องหู หรือที่เราเรียกว่า Custom Made Hearing Aid นะคะ ตัวเครื่องช่วยฟังในช่องหูเนี่ยจะมีขนาดค่อนข้างเล็ก แล้วก็ รูปแบบเนี่ยรูปร่างของตัวเครื่องเนี่ยจะขึ้นอยู่กับช่องหูของแต่ละคน เวลาเราทำเนี่ยเราจะต้องทำการพิมพ์หูก่อน แล้วก็หล่อตัวเครื่องเนี่ยตามรูปแบบของหูแต่ละคนเลย เพราะฉะนั้นจะใช้ร่วมกันไม่ได้ แล้วก็ขนาดจะมีขนาดเล็กกลางใหญ่ขึ้นมา ขนาดเล็กสุดเนี่ยเราเรียกว่า CIC หรือ Completely in the Canal ตัวเนี้ย ด้วยว่าขนาดมีค่อนข้างเล็กทำให้กำลังขยายก็น้อยตามไปด้วย แบบที่2เนี่ยเราเรียกว่า ITC หรือ in the Canal ขนาดก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย แล้วก็กำลังขยายก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วย ส่วนแบบที่ 3 คือ ITE หรือ in the ear ตัวนี้ก็จะกำลังขยายมากที่สุดในกลุ่มของเครื่องช่วยฟังในช่องหูค่ะ